สวัสดีครับผม ตอนนี้คุณกำลังอยู่กับ OverSeer
ได้
สวัสดีครับ วันนี้รีเบิร์สสองในสามแล้วกัน
โอเคสองในสาม
จะได้นานๆหน่อย
ตัดไหมครับ
ตัดครับ ตัดครับ
เป็น deck Rebirth ทั้งคู่ครับ เป็น deck original
ใช่
ผมสาย deck วิทย์ เด็กวิทยาศาสตร์
มันมี อ๋อ อันนึงสลีปมาสลีปอยู่ไม่ได้แก้โอเค
อ่า โอเค เอายิงชุบ ชุบ อ่าเชิญเลย
เริ่มก่อน
ผมแปะ
ได้ จัว จัว แปะ สไลด์ แมป เออ ผ่าน ไม่นะ
โอ้โห ใบ cancel สินะ จัว
ใช่ ใบตัดสตาร์ทนั่นเอง
ผมขอ partner set
อย่าโหดร้ายกับเรา
แล้วก็ชาร์จ ถอยครับ
ได้ครับ
เปิด อ่า ยิงไม่ได้ เลเวลยังไม่ถึง
ยิง อย่ายิง
ถอยอีกที
ได้
บวกสองสองครับ เมื่อ spark ลงมา
โอ้โห การันตีตายสองตัวเลยนะนี่
ตีปุ้งครับ หกครับ
ได้ครับ เปิด top ครับ ลงห้าครับ
ตีอีกทีครับ หกครับ
ได้ครับ เปิด top ครับ
เอาเครือ
อ้าวไลเซนส์เป็นไงล่ะ
เลเซน
อ่านไหม
ผ่านครับ
จั่ว
เขามีเลเซนนะครับ deck เรา non-foil ธรรมดา เสียใจ
จับสอง โดดลงมา น้อง ทำไมมีแต่น้องบล็อกเต็มไปหมดเลย
เอื้อ
เฮ้ย ลงมา
ลงจากมือ
จากมือเท่านั้น
อ๋อต้องลงจากมือเท่านั้น
จบแล้ว ไม่ตื่นเต้นเลย
โอเค
อืม
เขาตีแค่สามสินะ
เฮ้ย
อืม
สองทีป่ะ
สองทีเอื้อห้าครับ
สองที
spark โจหนึ่ง
ผ่านครับ
ดิช
เฮ้ย เกมนี้เราต้องยอมเขาก่อนแล้วล่ะ
คืนจัว
เราดูตามเกมเขาไม่ทัน
ชาร์จ partner set
ได้
จ่ายสามไหลเลย
เฮ้ย
อุ้ย
โอเค
เฮือ
เรียบร้อย เหลือสองแลน
ฉันโดนอะไรอยู่
จุดแปดนะครับ
เอ้ย เขาตูดแปด
เฮ้ย
เอ้ย เขาโค
จบเทิร์นไหมครับ
หนึ่ง ผมคำนวณก่อน สาม สาม หก เจ็ด แปด ถึง แปดจัว
อืม เอาเลย ไป ทุกคนรวมพลัง
สามก่อนครับ
ไม่กาด
เหลือห้า
เออ
กลับครับ บวกอีกสาม เอ้ย บวกอีกหนึ่งเป็นหก แล้วก็ตีอีกที
การการ เดี๋ยวนะไอ้นี่มันจะตีเท่าไหร่นะเวฟสอง
เพื่อ เว็บสองจะตีสาม
ก็ไม่ตาย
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 เออ
เว็บสามตี
ตายตาย อันเนี้ยปล่อย
ไม่ไม่ ไม่ตายพี่ ไม่เข้า
นะ
ฮะ
มันจะเหลือแค่สอง
เดี๋ยวแล้วไอ้นี่มันกลับไป
กลับไปหน้าบวกหนึ่งไงพี่ มันจะเป็นสาม
สาม
รอบแรกอ่ะ จะสามก่อน
เขาไม่กาด
อ๋อ
รอบที่สองก็สาม
ไม่กัดอะไม่กัด
อ่า
ถ้าถ้าไม่กัดไอ้นี่คือตาย
ใช่ ถ้าไม่กัดไม่
โอเค
ถ้าไม่ มันตีสามทีพี่
สามทีตายไหมอะ
ก็เขาไม่กาดเขาไม่กาดมึง
เออไม่กัด เขาไม่กัด
อ่าสามทีโอเค
ก็ตีสามทีสิ
โอเคโอเค
อะไรเนี่ย
เข้าเทิร์นจั่ว
เขาเกี่ยวกาดอะครับผม
แฮมเขาอารวาส
<laughs> ขอขาดขอขาด เฮ้ยน้องกระลอกใจสี่ เอ้ย
Battle battle
เขาลงนอก
เวลหกแล้ว บวกหน้าหนึ่ง ตีตีตีเชียร์เชียร์ตีห้าตีห้า
จั่วครับจั่ว
จั่วเลยครับจั่วเลย
โดโร
ตีครับห้าห้าห้า บวกหนึ่ง
ห้าทีอื้อ
พลังของไลเซน
ฮิลทอริกา
เฮ้ย เบิ้ลสปาร์กเปล่า
ฟื้นฟูหนึ่ง damage บวกสองสองครับตูดเจ็ด
ผ่านแล้วครับผ่านแล้วถ้าอย่างนี้ผมผ่านก็ได้
เขาถึงจั่ว
เฮ้ย เราแต้มไล่เลี่ยเขาแล้ว
เซตโต
ได้ครับ
อืม
อืม ยังไง
จ่ายสาม
ได้
ไรด
ได้
ไม่ดีกว่าคิดก่อน จ่ายสี่
สี่ สี่ว่ะ
ลงครับ
เฮ้ย
จ่ายสองลงครับ
เฮ้ย
แปะไคลแม็กครับ
เฮ้ย เบิ้ลสปาร์ค
battle ครับผม
ครับผม
ตีสองทีเลยครับอ่ารอบแรกจะเป็นเจ็ดรอบที่สองจะเป็นห้า
การก่อนการก่อน
รอบที่สามครับ
ตาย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  น้องทิ้งมาหนึ่งไม่มี
โอเค skill ครับเมื่อลิงก์กับใบนี้ครับเลเวลห้าเมื่อจบ
อ่า
turn เลือกไคลแม็กหนึ่งใบยังอยู่ต่อเลือกใบนี้
โอเค ก็เดินจบ
ผ่าน
เดินหนึ่งใบไปแหละ battle ครับ ตี
ครับผม
แท็บ แท็บสองบวกสอง หก
คือ skill ครับแสกยิงหนึ่งใบครับ แต่มีเบิ้ลโอเคเขา cancel
อย่า อย่า อย่าทำเรา ตีห้า
เขาไม่ยิง
ขอ partner ก่อน
ทิ้งมือหนึ่งเอาแม็กมาเซตได้
ทิ้งไหม
คิดก่อนครับ ทิ้งหนึ่งครับ
ครับ
เอาใบนี้มาเซต
partner attack คือ
คือ โอเค
ผ่าน
บวกหนึ่งหนึ่งตามตัวเลยอันนี้ช่างมัน
<laughs> ผ่านแล้ว ผ่านแล้ว
เขาเริ่มจั่ว ชาจิ
หลุม หลุมเรา หลุดเฟรมมะนะ เอาใหม่ หลุด หลุด เพลงนั้นอีตะกี้
โอเค skill ของใบนี้ครับลิงก์กับใบนี้บอกว่า อ่าแอตเทอริซึมทุกคนสามารถไหลทับได้
อืม
จ่ายสองครับ ไหลทับ
ไปท็อป
อ่ามีเบิ้ล spark ครับคนนี้ลงมาชาร์จชาร์จชาร์จเลส
โอเค สองใบ
ชาร์จสองใบ
แจ๊ะ แจ๊ะ แฟบ
สองก่อนฟิง
เชื่อ
แล้วผมก็จ่ายสี่ลงอีกทีครับ
อันนี้
เพราะผมจะ
จะค้างแม็กไว้
ค้างแม็กไว้เรื่อยๆหรือผมศรัทธาในการ
คุณศรัทธาในการสปาร์ค
spark
ไม่เร็วนี่ครับ
เจ็ดครับรอบแรก
ตายตายตายไม่รอดไม่รอด
แปดแล้วครับสองทีครับ
แปด
ปุ้งปุ้ง
เอ้ยยังไม่ตายโว้ย
ผ่านครับ ผมขอจิ้มใบนี้ยังอยู่
เข้าเทิร์นจั่ว ทำไงดี จะไม่มี turn หน้าแล้วห้าหก ยังไม่มี turn หน้าแล้วนะ แปด one draw
โอเค
น้องมาช้าไป ไม่เป็นไร เชียร์เชียร์ สู้เขาทุกคนสี่ห้าหกเจ็ด
โอเค
เจ็ด
ผมหก damage แล้ว ยิงเขา
ตัด spark ครับ
เออเขามีตัด spark กี่ใบกันเนี่ย
ตี
ผมจะฮิวใส่
ตายหรือเปล่า ดับเบิลยูอ่ะ
เออไม่ฮิว
เฮ้ยโอ้สุดยอดเกมแรกนำไปก่อน
อะไรเนี่ยเขามีตัด spark เยอะมากเลย deck เขา
ในหลุมสีเขียวหมดเลยนะครับเขียวอลาม
ก็แปลว่าเขาน่าจะใส่ตัด spark สักแปดใบ
ขอตัดหน่อยไม่เอากลัวแล้ว
อะไรเนี่ย แล้วเราเป็น deck spark นะแล้วเรามาสู้กับ deck พันนี้ได้ไงเนี่ย
เดี๋ยวผมยกสอง จบที่เกมนี้เลยหรือเปล่าเฮ้ย
เอ้ยไม่จบหรอกครับ
ไม่เร็วครับผม
ก็แค่ฮิวผมไม่ออก <laughs> deck นี้ฮิวไม่ออกนี่แบบไร้ประโยชน์มาก
เฮ้ย เผื่อได้ final heal อ่าเลือกเลือกเราใช้กฎเหมือนบัดดี้ไฟแล้วกันเลือกเกมสามขออยู่ที่
เฮ้ยผมขอเริ่มก่อนครับ
ได้ครับจั่วจั่วจั่ว มือหนึ่งใบไปแปะ
เข้าเดินจั่ว
วางน้องวางน้อง
partner set
ครับ
charge energy
yes
ถอยครับ
ได้
เอือสองไม่นะผ่านครับ
เข้าเทิร์นจั่วครับ เลือกหนึ่งใบ แล้วก็การ์ดหนึ่งใบเลดโดดเปิด
คือตัวใหญ่เลย
ไหวไหมเนี่ย ตีเลย
เอือไปเลย ชาร์จครับ
ผ่านครับ
ขัดไหมครับ
ไม่ขัดไม่ ไม่มีแล้ว
ผมสอง
เฮ้ยมีแต่ไม่บอกเอ้ย
เฮ้ย
มีแต่ไม่บอก
เอินจั่วแข็งแกร่งมาก ชาร์จ
ได้
partner set
อ่า
อืม
แท็บสีหรือเปล่าแท็บสีหรือเปล่า
จ่ายสี่มันก็กระไรอยู่
ไหนไหน partner ก็ไม่ได้ใช้
นี่ผมจ่ายอย่างนี้เลย
โอ้โหโอ้โหโอ้โหทุ่มทุน
ลงจากมือไม่เป็นไร
เบิร์นสปาโอ้ไปจวยอีกยังไม่พอ
แปะจั่วอีก
เข้ามาเข้ามาแปดแปด
แปดแล้วครับ
ครับ
เออสองที
ห้า เออ สามเฮ้ย
เอ้ยห้าโอ้ตีปุ้ง
ไม่มีห้า ตายเปิด top เฮ้ยน้อง
เอ้ย ไปเลย ไอ้พวก ไอ้พวกแบบตัด spark เนี่ย
น้องไม่นะน้อง แถบสองครับ เอาน้องลงมา น้อง
อืมคุณจะจ่ายสามหรือเปล่า
เฮ้ย คนเรา
ฟรีหรือเปล่า หรือว่าจะลงจากมือ
วัดใจไปเลยดีไหม วัดใจดีครับ เกมนี้วัดที่หัวกอง นี่ไง
เฮ้ยอะไรเนี่ยจั่วสอง
ลงมาคาปาจั่วสอง ลงมาเปิดหนึ่ง สุดยอด ตีครั้งแรกบวกเจ็ด บวกสาม
บวกสามเป็นเจ็ด
ตี
คือจั่วครับ
จั่วครับ เชิญครับ สองทีครับ
บวกสองสองช่างแม่ง
ผ่านแล้วครับ
เข้า turn จั่วครับ
ไม่เร็ว
ชาร์จ partner set
ใช่ครับ
ผมตีสี่แล้วครับ
ใช่ครับ
ตีครับ support เอากลับเข้าใต้กล่องหน้าบวกหนึ่งครับเป็นห้าครับ
ไม่ไม่ไม่
partner ตัว attack ครับ
ตายเลยอันเนี้ยเออเปิดท็อปมา โอ้ยน้อง
โอ้ยสี่ไป
เฮ้ย
ผ่านครับ
ตัวนี้อีกแล้ว อืม ไม่ดี ศรัทธาศรัทธา
อืม
ตีตีแถบสองแถบสอง ตีห้าตีห้า
เฮ้อตัวเล็ก
ตัวเล็กตีไม่ตายดีวะ พาร์เนอร์พาร์เนอร์เอาเอาไปเลย ตีไม่เข้า
เบิ้ลสปาครับ ใบนี้มาผมลุกเลย
เออ
จั่วสองครับจั่วสอง
เชิญครับเชิญเชิญ
อึชอึช
ผ่านครับผ่านผ่าน
stand and จั่ว ฟื้นมาฟื้นมา ตัวโร ชาร์จ
ทำอะไรดี
จ่ายสามไหลครับ เพราะผมจะหาฮิวแล้ว
คุณจะศรัทธาสินะ
อึช
อื้อ
เออเออหยุดแค่นี้เหรอ
อื้อ
การ spark ของฉัน skill ครับ เมื่อลงครับจั่วทิ้ง
ครับ
เอ้ยจั่วเก็บไว้ใต้กอง
ได้
ทำสองทีครับ รอบแรก
ได้ จั่ว
อึชห้าใช้ได้
เก็บ
ไว้ใต้กอง รอบที่สอง
จั่วอีกที
อึช
เก็บอีกใบ
ได้อยู่
เอาอีกใบ
ยังอยู่รอด ไม่ ฉันอยากออกไป
เอาอีกใบเอาไป
พอละ
โอเค
แล้วก็ถ้า ถ้ามีมีเลเวลห้าแล้วหลังเต็ม
ครับ
น่าจะบวกสองจะตีเจ็ด
เจ็ด
เจ็ดบวกอีกหนึ่งแปดครับ ปุ้ง
เฮ้ย รุนแรงคุณ
แปด
ใครแม่ของผม ไม่มีหรอกนะ
เก้าเหรอครับ ผม partner ครับ
เก้า
ผมยังมี partner อยู่
แย่แล้ว เกมนี้ อ่ะ
คูณห้าเหรอครับผม
ลงมา
ทำอะไรได้นะ
ทำอะไรได้นะ
วันนี้
ขอเทียบกับใบยิงหน่อยสิ มีใครยิงได้ไหมกระดานฝั่งนู้น
เดี๋ยวหาให้ มันเป็นอะไรนะ
วันนี้มันเป็นซีรีส์รีเบิร์ด
ไม่หมายถึงซีดีหรือบูสเตอร์
เป็น บูสเตอร์
บูสเตอร์
บูสเตอร์รีเบิร์
เลขศูนย์ศูนย์เก้า
ศูนย์ศูนย์เก้าสปาร์คแสดงความสามารถที่แท้จริงเวลสามเราสามารถเลือก member อีกฝ่ายนำลงห้องพัก
อ้าวเมื่อกี้คุณเลสใครนะฮะ
อ้าวคุณยิงใส่ผม เดนนี่ครับเมื่อกี้
ไอ้นู่นนะ
แล้วเป็นอะไรเนี่ยโกโกอะไรสักอย่าง
เป็นเผ่าเผ่าน้องโกโก้
โอเคครับผ่านครับ
โอ้โหเอ็กซ์ต้าไลท์เข้าเทิร์นจั่วไม่ได้ช่วยอะไรเลยน้องพลังสี่
ใช่แล้ว
เอามือหนึ่งใบไปแปะก่อน
คุณพลังสี่คุณจะตีผมเข้าอย่างนั้นเหรอครับผมตูดเจ็ดเลยนะครับขอ partner ต่อ attack
ไม่ถึงไงถ้าใช่อย่างเงี้ยได้
โอเค
พลังแห่งลายเส้นไม่มีอ่ะห้านี่ไงตีแท็บสองเจ็ดพอดีเป๊ะเชียร์หนึ่ง
คนนี้เชียร์หนึ่งจะเป็นห้าแล้วก็บวกอีกสองเป็นเจ็ด
แท็บสองเป็นเจ็ด
ผมขอป้องกันครับคุณ
ผ่านเส้นการโอ้ตูม
มันอยู่ตรงนี้แหละ
อยู่เนี้ยแหละมีหรือเปล่า
ยิงครับผม
ไม่มีอ่ะ
ผมผมจะยิงหนึ่งใบ
ผ่านแล้วครับ
ปุ้ง
แย่แล้ว
Stand and draw
เห็นภาพเลยว่ะแย่แล้ว
คุณเห็นนิมิตของคุณแล้วสินะ
เห็นแล้ว
ชาจิ
กำลังจะงานเข้า
นิมิตที่เป็นยิงแล้วฮิวใช่ไหม
แปะ จัว
นิมิตว่ามันสไลด์สองทีแล้วเรากำลังจะงานเข้า
สไลด์ครับ
ครับ
มาเลยโอ้โหไหลอีกครับใบนี้
สุดยอดเลย
ฟรีมาก
สปาหรือเปล่านะ
ฮิวสองครับผม
โคตรโกงเลยท่าเลยไปต่อ
ชาร์จอีกสองครับ
ไปเลยครับจะไม่เหลืออะไรแล้วครับ
อ๋อ สองใบชาร์จนะเออชาร์จเจ็บ
หวังฮิวทิกเกอร์ฮิวทิกเกอร์
ไม่เป็นไรครับฉันตีแค่นี้แหละ
เข้ามาเข้ามา
ปุ้ง
เอื้อตายเปิดเอื้อ
มาบอกแล้วตานี้ผมมา
ไม่เลวนะครับเนี่ย
ผมเห็นแม็กใบนี้แล้วผมมีกำลังใจ
ยอดเลย
ครับ
ดีครับผม
ตัดสินแล้วนะครับตอนนี้
ตัดสินแล้ว final แล้วปังชุบกันตัวเริ่มคุณล่ะอยู่ไหน
ตัวเริ่มตัวเริ่มตัวเริ่ม
น้องหนอน
น้องหนอนน้องชุดนอน
น้องชุดนอนพลังแห่งชุดนอน
ถูกมากถอย
โอ้โหตืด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 
โตโร
ตืดโอ้ย
โอ้ my god เขาเริ่มก่อนสินะ
เริ่มก่อนจวนหนึ่ง
เราเริ่มหลัง
มือหนึ่งใบแปะแท็บสไลด์เปิดผ่านแล้ว
ข้าถึนจั่วครับ
ครับ
ชาร์จิพาร์เนอร์เซ็ตถอย
ครับ
จั่วหนึ่งครับให้ไหมครับ
ให้ครับให้
โตโรจ่ายสองลงครับ
อ่าตาก่อน
แบทเทิลครับ
ครับ
หกใช่ไหมครับ
หกหกหกโลกเราโลกเรา
โอ้
โลกเรา
สองทีครับไม่เป็นไรครับ
ตายตายตาย
ค่อยๆเล่นกัน
เฮ้ยผ่านไหมครับ
ผ่านครับ
จั่ว แท็บสอง จั่วสอง
จั่วสอง
จั่วท็อป
เออ ลิงก์ใช่ไหมแต่ว่าพลังถึงแล้ว
ใช่ พลังเวลสาม
บวกหนึ่งศูนย์ตามมือถูกไหม
ใช่ครับ
โอเคครับมือคุณเท่าไหร่ครับ
มือผมตอนนี้มีห้าใบ
ห้าใบบวกห้าเลยอย่างนั้นตีเก้าเลยเหรอ
จั่วมา
ตีสิบแล้ว
ก็ห้าเหมือนเดิมเลยอ๋อบวกสิบ
สิบ สิบ สิบบวกสามเป็นสิบสามรอบแรก
ไอ้
โอ้โหฉันโดนสามแดมฟรีไม่เป็นไรฉันสปาร์ค
ปัง
เอื้อ
ปัง
โดนสาม damage ฟรี ยิงครับ
ยิงเลยเหรอไม่ไม่
กดอะไรไหมครับ ปุ้ง
เออไลเซน
ไอตัวเชียร์
ผ่านแล้ว
ไปเลย แต่นั้นโดโร
ไม่เร็วครับผม
ชาร์จิ พาร์ทเนอร์เซตโต แปะครับมีใบนี้แล้วมีกำลังใจ
ได้ครับ ได้เลยครับ
โตโร จ่ายสามครับ
ครับผม
ถอย จั่วเก็บไม่นะมาทำไมตอนนี้
อืมลงมาบวกสอง
จั่วหนึ่งเก็บหนึ่งสองทีครับ
ครับ
จั่ว
เก็บ
เก็บ จั่ว
จั่วแล้วก็เก็บ
แล้วก็เก็บ จ่ายสองลงครับนี่
ทุ่มทุน
ไม่ครับถ้าผมเต็มผมจะได้หน้าบวกสองผมจะตีวันช็อตคุณคืน
โอเคครับ
จริงมันก็ต้องตีสองทีอยู่ดี
ใช่ใช่ใช่
หรือเปล่าคิดก่อนเจ็ดแปด เก้าโตโร
เยอะจังเลย
ตีครับเก้า
ครั้งแรกหรือเปล่า
ครั้งแรกครับ
กาโตเดส
เฮือฉันตีสองทีก็ได้
อ่า
เฮือผ่านทำเขาได้แค่ damage เดียว
จั่ว อืม
ไม่นะฉันจะตายแล้วฉันโดนท่าเมื่อกี้สุดจะโกง
Battle แท็บสอง เฮ้ยทำไมแท็บไปนี้ไม่เอาแท็บไปนี้
โอเค
อันนี้เลยถูกต้อง
มา
เฮ้ยเบาๆ
ใบนี้มาแล้วผมชาร์จสองครับขัดไหมครับ
ไม่ขาดครับเอาเลย
อึช อึช
พันแน่แท็บ
อือ
ขอหน่อยขอ
ผมยิงครับสองทีผมจะแสกยิง ให้ไหมครับ
อย่าอย่าอย่า
เฮ้ยเขาไม่ให้
กลัวแล้วกลัวแล้วผ่านผ่าน
stand and จัว ชาร์จ
อย่าทำงี้กับเราเลยเรากลัวแล้ว
ไม่เป็นไรผมหาฮิวคนเดียวก็ได้ผมจะจ่ายสาม tap ไหลลิงก์กับไปนี้ บวกสี่สี่ครับทีนี้แหละผมตีเข้าแล้ว
ไม่เร็วนี่
เปิดไปที่เก้าครับปุ้ง
อะไรดี โจทย์สองยังไงล่ะ
เอ้ยโจสอง
โจทย์สอง โจทย์ท็อป โอ้
เอ้ยโจสองอีก
โจทย์สองอีก
รวย
โจทย์ทำไมตั้งไหน อ๋อ
อุ้ย ไม่รู้ครับแปดตีอีกทีครับตีแบบรุนแรง
กาดีวะ
ตี partner ครับ partner
ก่อนก่อนที่ไม่มีให้ไก่แล้วเออ
เพื่อผ่านครับ ฉันจะตายแล้วสินะ
จั่ว โอ้ตีครั้งแรกตีสิบเอ็ด ว้าว ตีทั้งสิบเอ็ด ลง ไปสิบเอ็ด
บวกหนึ่งหนึ่งตามจำนวน dam ที่ติดชื่อ Atherism บวกไป
เท่าไหร่ครับ
บวกไปหกหกครับผมยืนสิบ
ยืนสิบ ห้า
ยูจะตัด spark หรือเปล่า
ไม่ตี partner
เฮ้ย
ส่ง partner ไป
ฉันต้องฮิวสินะ
ใช่
ฉันต้องฮิวสินะ เอื้อตาย
โอ้เรียบร้อยครับผมอย่างนี้
แพ้ เขาโกงมาก
<laughs> เดี๋ยวผมขอบคุณครับที่ติดตามชม
ขอบคุณครับ
แคป
ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะครับผม